ครับพี่น้องครับ ภาคีพลังประชาชนเราเปิดการแถลงข่าวแล้วก็มีการแถลงการไป2ฉบับแล้วซึ่งผมเชื่อได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับความเคลื่อนไหว ของทางภาคีพลังประชาชนกันไปแล้ว แม้แต่ตอนแถลงข่าวนะครับวันนั้นเราได้รับการต้อนรับจากพลังของประชาชนค่อนข้างที่จะมากที่อิมพีเรียลชั้น 5 ห้องศิลปินไพร่ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ผมจะแถลงข่าวนะ แถลงการเป็นฉบับที่ 3จากการประมวลภาพรวมของการชุมนุมนะครับตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2556 ของเวทีภาคีพลังประชาชนพิทักษ์รัฐบาลต่อต้านกบฏ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในฝากฝั่งที่รักและหวงแหนในระบอบประชาธิปไตย และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเสียงข้างมากเป็นจำนวนมาก คณะกรรมการภาคีพลังประชาชน เราขอกราบขอบคุณพี่น้อง ที่ร่วมเป็นพลังในการพิทักษ์รัฐบาลเสียงข้างมาก และก็ต่อต้านการกระทำการใดๆที่จะเป็นการก่อกบฏทุกรูปแบบ วันนี้ เราได้ติดตามข่าวสารของกลุ่มคนที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลเสียงส่วนใหญ่ของคนในชาติ ภายใต้กลุ่มกบฏหน้ากากขาวพร้อมกับกบฏดาวแดงจำนวนพอสมควร จากการสังเกต เราเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่ากลุ่มกบฏดังกล่าวบัดนี้ได้รับท่อน้ำเลี้ยงจากแหล่งเงินทุนเพื่อล้มรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากหน้าข่าว ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่มีสีเสื้อและสัญลักษณ์แสดงสังกัดเพื่อรับเงินจากนายทุนกบฏล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้งของประชาชน ทางภาคีพลังประชาชน จึงกราบเรียนนะครับมายังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศผู้รักและหวงแหนในระบอบประชาธิปไตยรักความเป็นธรรม ร่วมกันออกมาแสดงจุดยืนในการพิทักษ์รัฐบาลต่อต้านกบฏทุกรูปแบบ โดยจะมีการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นักกฎหมาย นักวิชาการ ผู้มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเป็น ฉันทานุมัติสำคัญในการกำหนดการเคลื่อนไหว และในวันที่ 18 มิถุนายน 2556 ทางภาคีพลังประชาชน พร้อมด้วยพี่น้องประชาชน เราจะเดินทางจากเวทีอนุสาวรีย์ปราบกบฏมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีในฐานะประมุขฝ่ายรัฐบาล เพื่อมอบหนังสือและช่อดอกไม้ให้กำลังใจ ในเวลา 11 นาฬิกาเราจึงกราบเรียนมาถึงพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับให้ได้ทราบกัน ภาคีพลังประชาชน 16 มิถุนายน 2556 ครับพี่น้องครับ